สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราพามาชม
สวัสดีครับ
ต้นนะครับที่ปลูกในอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนและแพงเป็นอันดับหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะตัวนี้วันนี้เราอยู่กับท่านเดชณรงค์นะฮะ
ครับ
คืออยู่ที่อำเภอพนมไพรรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมเดชณรงค์ไวยพจน์ครับอยู่ บ้านหนองเรือตำบลชานุวันอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่านี่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือไม้ชนิดนี้มันแพงที่สุดในตลาดจีนแล้วแล้วมันเป็นไม้ไม้พยุงสายพันธุ์นอกนะครับไม่ใช่พยุงไทยนะฮะตัวนี้แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่านะครับราคาอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านบาทต่อลูกบาศก์เมตรนะครับคือแก่นไม้นะฮะแก่นไม้ของเขา ไอ้ตัวนี้ผมดูแล้วว่าเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณสี่นิ้วนะฮะสี่นิ้วแล้วก็ความสูงนี่เอาจริงๆแล้วตัวนี้โอ้โห สูงมากนะครับที่จริงท่านตัดใช่ไหมฮะ
ครับผมตัด
ที่จริงมันจะสูงกว่านี้ใหญ่กว่านี้เยอะเลย
ครับกลัวมันโค่นครับเพราะว่ามันโค่นไปต้นหนึ่งแล้วครับพายุทำครับ
ครับ ครับ ผมผมถามท่านเดชณรงค์นิดนึงว่า มีข้อมูลไม้ฮวงหัวลี่นี่จากที่ไหนครับแล้วทำไมถึงกล้าตัดสินใจปลูกครับเพราะว่ามันเป็นไม้ชนิดใหม่ในในในภาคอีสานนะครับในประเทศไทยถือว่าเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยแล้วทำไมท่านถึงกล้าตัดสินใจที่จะปลูกครับ
ผมเจอใน YouTube ของท่านดอกเตอร์เจษฎาครับ
ครับผม
ของบริษัทหงมู่กาฬสินธุ์ครับ ผมเจอปี เดือนสิงหาปีหกหนึ่งผม ศึกษาอยู่ประมาณเดือนสองเดือนผมก็เลยตัดสินใจเลยครับ
อ๋อเดือนเดือนสองเดือนคือเอาเลยปลูกเลย
โทร ครับผมเลยโทรหาท่านด็อกเตอร์ที่กาฬสินธุ์เลยครับ
ครับผม ดรเจษฎาใช่ไหมฮะ
ครับผมก็เลยไปที่โน่น
ครับผม
เอาเบี้ยกล้ามา ปลูกประมาณห้าสิบต้นครั้งแรกครับ
ประมาณห้าสิบต้น
ครับ
อ๋อตัวนี้ท่านเดชณรงค์ปลูกเมื่อไหร่ครับ
ปลูกเดือนสิงหาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
สิงหา
หกสิบเอ็ด
สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับเรานับกันตรงๆเลย สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่าสองปีนะครับแล้วก็สองปีก็ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราสองปีห้าเดือนนะครับไม่น่าเชื่อสองปีห้าเดือนโตได้ขนาดนี้โอ้โหเส้นผ่าศูนย์กลางถึงสี่นิ้วอย่างนี้นะครับตามมาตรฐานของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยตามมาตรฐานหนึ่งปีเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งนิ้วนะครับสองปีสองนิ้วสามปีสามนิ้วสี่ปีสี่นิ้วแต่สำหรับตัวนี้สี่นิ้วนะครับใช้เวลาแค่สองปีห้าเดือนเท่านั้นถือว่าโตเร็วมากๆนะครับท่านต้องมีเทคนิคดีๆแน่นอนแน่นอนว่าทำให้มันโตเร็วอย่างนี้ได้ยังไงครับวิธีการปลูก
วิธีการปลูกก็ใช้ปุ๋ยธรรมดานี่แหละครับ แต่ว่าเราสนใจมันหน่อย
ครับ ฮะ
อย่าให้วัชพืชมาคุมบริเวณเง่าครับ
อ๋อคือกำจัดวัชพืช
คือเอาออกให้เตียนเลยครับทีนี้
ครับ
ถ้ามีน้ำลดยิ่งดีครับ
ครับ ตอนที่ปลูกเนี่ยรดน้ำทุกวันไหมฮะ
ก็วันเว้นวันครับ
ครับแล้วเรามีการขุดหลุมเตรียมดินยังไงบ้างครับตอนแรก
ตอนตอนแรกขุดหลุมก็ใช้ไอ้ปุ๋ยชีวภาพรองก้นครับ
ชีวภาพรองก้น
รองก้นหลุม
ไม่ได้ใช้ปุ๋ยสูตรวิทยาศาสตร์เลย
ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า
ไม่ได้ใช้เลย
ครับมันยังเล็กอยู่ครับ
ครับแล้วปุ๋ยคอกใช้บ้างไหมฮะ
ใช่ครับ
ปุ๋ยคอกจะเป็น
คือมันโตขึ้นมาหน่อยนึงก็เริ่มเอา เคมีใส่นิดๆใส่สี่ห้าเม็ดสี่ห้าเม็ด
อ๋อครับผม สี่ห้าเมตรนะฮะ
สูตรเสมอสี่ห้าเม็ด
ครับสูตรเสมอก็คือสิบห้าสิบห้าสิบห้านะฮะ
อย่าใส่มากนะครับ
ไม่ต้องใส่เยอะ
ครับผม ครับผม
อ่าแล้วใส่บ่อยไหมฮะ
ไม่บ่อยครับเอาประมาณเดือนหนึ่งสามครั้งครับ
เดือนหนึ่งสามครั้งโอ้โห
สี่ห้าเม็ด
เดือนหนึ่งสามครั้งสี่ห้าเมตรนะครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคของที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะไม่น่าเชื่อว่ามันโตได้ขนาดนี้คือเทคนิคเลยว่าตอนแรกที่ปลูกเนี่ยใช้ปุ๋ยอินทรีย์รองรองพื้นก่อนนะฮะแล้วก็ปลูกไปเลย
ครับผม ครับ
พอปลูกไปเรียบร้อยปุ๊บก็จะมีปุ๋ยคอกนะฮะปุ๋ยคอกมาเสริม
ครับผม
บ้างแล้วก็ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับปุ๋ยสูตรเสมอมาให้ประมาณ สี่ห้า เมตรพอแต่ว่าเดือนเดือนหนึ่งสามครั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เดือนหนึ่งสามครั้งจนที่จริงนะครับต้นนี้ผมมาเห็นครั้งแรกนะฮะผมมาเห็นครั้งแรกก็คืออ่ามันเป็นไม้ที่แพงที่สุดนะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยผมเห็นครั้งแรกผมนึกว่าผมอยู่ที่อยู่ที่เวียดนามนะฮะ นี่ความรู้สึกเหมือนกับที่ผมอยู่ที่เวียดนามอยู่ที่จีนซึ่งผมไปดูงานมาบ่อยนะฮะไปดูงานมา ไม่ต่ำกว่ายี่สิบรอบนะครับในประเทศจีนและในประเทศเวียดนามเช่นกันเราไปดูงานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเยอะมากในประเทศเวียดนามก็ประมาณสามปีสี่ปีนะกว่าจะได้รุ่นนี้นะครับกว่าจะได้เส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วแต่สำหรับคุณเดชณรงค์นะครับปลูกที่นี่ได้เนี่ยถือว่า โอ้โหพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเราปลูกได้ดีมากอาจจะเป็นดินดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับฝากไว้เลยพี่น้องเกษตรกรที่อยู่แถวจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ จังหวัดของท่านปลูกได้โตเร็วขนาดนี้เลยนะฮะอันนี้น่าสนใจมากแล้วไม่ได้โตต้นเดียวนะครับมีโตแบบนี้กี่ต้นครับ
อยู่รอบบ้านนี่ประมาณร่วมยี่สิบต้นครับ
ร่วมยี่สิบต้นรู้ไหมครับว่าที่จีนเนี่ยต้นหนึ่งนะครับต้นหนึ่งราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อต้นไม้อายุสิบปีนะฮะ
ครับผม
อายุสิบปีคราวนี้ถ้าสมมุติอ่าสิบ ยี่สิบต้นยี่สิบต้นเนี่ยก็ อ่าสิบต้นก็ประมาณ แสนสองแสนนะฮะก็ถือว่าเป็นเงินหลายแสนนะฮะหลายแสนหรือว่าถ้าสมมติทิ้งไว้สิบห้าปีอาจจะเป็นเงินหลายล้านนะครับหลายล้าน
ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันแพงแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่านะฮะเพราะเรารู้กันอยู่แล้วว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้พยุงไทย แต่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนจริงๆแล้วคือไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ซึ่งเป็นพยุงสายพันธุ์จีน ท่านครับมีคนมาดูงานบ้างไหมฮะมีคนสนใจไห่มฮะ
เอ อ มีก็มีข้าราชการตำรวจมาดูสองสามคนครับ
สองสามท่านแล้ว
เขาดู YouTube เจอครับ
อ๋อดู YouTube เจอ
เขาเลยมาดูครับ
แล้วเขารู้ได้ไงครับว่าคุณเดชณรงค์ปลูกเนี่ยฮะ
ก็เพื่อนร่วมงาน
อ๋อ
บางทีผมก็คุยให้เขาฟัง
อ๋อท่านเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคครับก็อย่างเงี้ยนะครับก็คือตอนเนี้ยที่เราไปดูมาที่อำนาจเจริญนะครับก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจปลูกนะฮะหลายๆท่าน
ครับ
ซึ่งตอนนี้นะครับทุกสาขาอาชีพนะฮะไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรเท่านั้นนะครับคนที่มี ครูบาอาจารย์นะครับท่านอาจารย์ท่าน หลายๆท่านนะฮะที่ในประเทศไทยเนี่ยคุณแคทนครสวรรค์ก็ปลูกปลูกเป็นรายแรกๆเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ที่เป็นข้าราชการ เจ้าพนักงานที่มีเงินเดือนนะฮะมีเงินเดือนคือเป็นคนทั่วไปที่ทำงานเป็นเงินเดือนเนี่ย เกษตรกรทุกคนปลูกนะครับแล้วปลูกทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยตอนนี้เราพาไปดูนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยวันนี้เราก็มาดูที่ร้อยเอ็ด แล้วคุณเดชณรงค์ครับ คราวนี้มันมีคนที่สนใจแล้วกลับไปปลูกตามเราเนี่ยมีเยอะไหมฮะ
ก็มีมีไม่เยอะแต่ว่า กละ
ยังไม่เยอะ
ตำรวจอีกคนนึงกำลังจะปลูกเขาเตรียมที่อยู่
ครับเตรียมที่
ครับผมแต่ที่มาดูสามคนก็ไปปลูกไปแล้วสองคน
ครับ
อีกคนนึงกำลังจะปลูก
ครับแล้วคราวนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนสนใจที่อยากจะมาดูงานตรงนี้นะฮะ
ยินดีครับ
ยินดีนะครับ
ครับผม
อ๋อท่านเดชณรงค์ยินดีนะครับว่าถ้าท่านใดนะครับสนใจใครที่อยู่ละแวกนี้นะครับ สารคามร้อยเอ็ดบุรีรัมย์ สุรินทร์หรือจังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่ใกล้พนมทวนนะฮะพนมพนมไพรโทษที
ครับผมพนมไพรร้อยเอ็ด
พนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใกล้แถวนี้ก็มาดูได้เลยเบอร์โทรครับผมขอเบอร์โทรนิดนึง
ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหกสามห้าสองเก้าครับ
อันนี้เป็นเบอร์โทรนะครับของท่านเดชณรงค์นะฮะนี่ตัวจริงเสียงจริงนะครับท่านที่ปลูกมาเองกับมือแล้วดูแลให้ได้โตขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับขออนุญาตพาไปชมนิดนึงว่า
ได้ครับ
ต้นที่โตไม่ได้มีต้นเดียวนะหลายต้นใช่ไหมฮะ
ครับหลายต้นครับเชิญครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
อีกต้นหนึ่งนี่อยู่ใกล้ๆกันเลยนะฮะใกล้ๆกันเลยอ่านี่ก็โตนะฮะเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ประมาณสี่นิ้วเช่นกันประมาณสี่นิ้วเลย ตัวนี้ดูแลไม่ต่างกันใช่ไหม
ไม่ต่างครับ
ครับตัวนี้คือคืออะไรครับอันนี้คือปุ๋ยคอก
อันนี้มูลวัวครับ
อ๋อนี่เป็นปุ๋ยคอกนะครับ
มูลครับปุ๋ยคอก
ครับ
มูลวัวครับ
อ่าโอเค
ครับผม
แล้วตรงนี้ก็
โน้นอีกต้นหนึ่งครับ
ไหนครับอ่ะ
หน้าบ้านครับ
ท่านพาชมเลยครับผม
ครับผม อันนี้รู้สึกเวียดนามครับ
เวียดนามใช่ไหมฮะ
ครับผมตัดยอดออกกลัวมันโค่นครับ
ครับ กลัวโค่นอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ ตรงนี้นะฮะปัญหา ปัญหาเรื่องการปลูกมีเยอะไหมครับปลูกยากไหมฮะ
ก็ ก็ไม่ยากครับไม่ยาก
ปลูกไม่ยากเท่าไหร่
ครับครับ แต่มันปัญหาถ้ามันมัน มันสวยข้างบนกิ่งก้านมันเยอะนี่ปัญหาคือโค่นเวลาพายุมาครับ
มันโค่นใช่ไหมฮะก็คือตัวเนี้ยมัน
ต้องมีไม้ยึด
อ๋อตัวนี้จะต้องอ่า ยึดไม้นะครับหมายถึงว่าดามไม้
ครับ ครับ
ดามไม้ช่วงแรกๆท่านก็ดามไม้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดามไม้แล้วก็ที่จริงมันเจริญเติบโตปัญหาของมันอย่างเดียวนะฮะสำหรับตัวนี้ปัญหาเดียวทั้งประเทศไทยเหมือนกันหมดทุกจังหวัดที่ผมไปดูปัญหาเดียวก็คือมันโตเร็วเกินไปนะโตเร็วมากโตเร็วจนตกใจ
ใช่ ครับ
ไม่น่าเชื่อมันจะโตเร็วได้ขนาดนี้มันก็คล้ายๆกับเราปลูก เราปลูกยูคายูคาเนี่ยสองสองปีครึ่งยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะครับยูคาเพราะว่ามันโตเร็วมากเดี๋ยวเชิญไปดูข้างในครับ
ครับ ครับผมครับ
ผมเห็นเมื่อกี้เห็นมีข้างหลังใช่ไหมฮะ
มีครับอยู่ด้านหลังครับ
ข้างหลัง อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมนะครับไม่ได้เตรียมกันไว้นะฮะคือตัวนี้ผมพามาดูเลยครับว่านี่ในพื้นที่จริงๆที่เราอยากจะไปดู ตัวนี้ปลูกใหม่ใช่ไหมครับ
ครับปลูกใหม่ครับ
ตัวนี้ปลูกใหม่นี่เพิ่งปลูกนะฮะข้างบ้าน
ครับผม ครับ
นี่เป็นรอบบ้านเลยครับรอบบ้านก็คือมันจะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกนะฮะรอบๆบ้านก็ปลูกได้ก็ทำเงินได้นะฮะ
ที่ ครับ ที่เห็น ปลูก ชิดชิดบ้านนี่ก็เพราะเห็นใน ท่านด็อกเตอร์ไปดูครับด็อกเตอร์เจษฎาไปดูงานก็เลยปลูกตามคลิป
ครับ อันนี้ ข้างหลังบ้านนะครับอันนี้หลังบ้านหลังหลังบ้านท่านเดชณรงค์นะฮะ
ครับ
หลังบ้านตัวนี้ที่จริงมันน่าจะสูงสักประมาณ แปดถึงสิบเมตรเลยนะครับแปดถึงสิบเมตรเลยอันนี้คือตัดท่านตัดไว้นะถ้าไม่ตัดไว้สูงกว่านี้อีก
ครับผมสูงกว่านี้ครับ
ถ้าไม่ตัดสูงกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นนะครับอย่าทิ้งที่ไว้เปล่าๆนะฮะบางคนก็บอกว่าไม่ค่อยมีที่นะฮะไม่ไม่มีที่ไม่มีสวนไม่มีสวนปลูกรู้ไหมว่าข้างบ้านรอบๆบ้านท่านนั่นน่ะรอบบ้านท่านน่ะคือคือแหล่งที่สามารถปลูกได้สร้างเงินสร้างรายได้นะครับ
ครับ
สร้างเงินสร้างรายได้สร้างอาชีพให้ท่านแล้วก็
ครับ
เป็นเป็นเงินออมก้อนโตในอนาคต ท่านท่านเดชณรงค์อีกนานไหมครับกว่าจะเกษียณ
ครับ อีกสามปีครับ
อีกสามปีเกษียณแต่ที่แน่ๆตัวนี้ปลูกมาสองปีแล้วนะฮะอีกสามปีก็เป็นห้าปีเพราะฉะนั้นถ้าท่านเกษียณมาแล้วนะครับเหลือเวลาอีกห้าปีก็คืออายุตัวนี้นะครับอายุครบสิบปีหลังเกษียณอีกห้าปีท่านจะมีเงินเกษียณก้อนโตอีกก้อนหนึ่ง
ครับผม ครับผม ขอบคุณครับ
ท่านปลูกไปแล้วกี่ต้นครับรวมทั้งหมด
สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยต้นนะฮะสี่ร้อยต้นนี่อย่างนี้ครับสี่ร้อยต้นเนี่ยเราคำนวณง่ายๆนะครับจากราคาที่ประเทศจีนเนี่ยต้นละห้าแสนเออห้าหมื่นห้าหมื่นถึงแสน
ครับ
แต่ถ้าในเมืองไทยนี่ตีสมมติเราตีต่ำนะฮะตีต่ำต้นละหมื่น
ครับ
ต้นละหมื่นบาทรู้ไหมครับว่าสี่ร้อยต้นเนี่ยเป็นเงินอยู่สี่ล้านบาท สี่ล้านบาทนี่เป็นเงินก้อนโตก้อนก้อนหนึ่งที่หลังจากเราเกษียณไปแล้วอีกห้าปีมันก็เป็นเงินเกษียณก้อนโตอีกก้อนหนึ่งเหมือนกันอีกสี่ล้านหรือบางทีถ้าสมมติราคามันแพงกว่านั้นนะครับราคาราคาจริงตามท้องตลาดแพงกว่านั้นอาจจะเป็นหกล้านแปดล้านหรือสิบล้านก็ได้
ครับ ครับ ครับ
ในจำนวนต้นสี่ร้อยต้นนะฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ฝากท่านอยากให้ท่านฝากอะไรถึงเกษตรกรที่รับชมนะฮะท่านผู้ชมทางบ้าน
ก็ ผมอยากจะเรียนให้ผู้ที่สนใจอยากจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับ อย่าลังเลเลยครับให้รีบปลูกเลยครับ ปลูกเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่ามันจะได้ อายุของมันจะได้ ทำให้เรา มีเงินออมหมายถึงว่าอายุ ตอนปลูกน่ะ ถ้าเรายิ่งปลูกเร็ว ยิ่งทำให้อายุของไม้ฮวงหัวลี่มันจะได้อายุมากขึ้น
ครับ
คือคือผมไม่รู้จะพูดยังไง
ครับผม เข้าใจครับเข้าใจ
<laughs> ครับเออ
อ่าอย่างนี้ครับมันเป็นมันเป็นพืชชนิดใหม่ของประเทศไทยก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็นพืชที่ไม่ได้ใหม่ในประเทศจีนไม่ได้ใหม่ในประเทศเวียดนามนะฮะแล้วเราสามารถ search นะครับค้นค้นหาข้อมูลจริงจาก Google ได้เลยนะครับจาก YouTube ได้เลยว่าไม้ฮวงหัวลี่นะครับ H A A U N G นะครับฮวง H U A แล้วก็ L I นะครับฮวงหัวลี่ฮวงหัวลี่ wood นะครับเป็นไม้ฮวงหัวลี่หรือฮวงหัวลี่ price ราคาของไม้ฮวงหัวลี่เพราะฉะนั้นท่าน search ดูปุ๊บท่านจะรู้เลยในภาษาอังกฤษทั่วโลกมันจะมีข้อมูลมาเยอะมากแล้วส่วนใหญ่จะเป็นในจีนนะฮะในจีนในฮ่องกงแม้แต่ในยุโรปนะครับก็มีการประมูลนะครับประมูลไม้อ่าประประมูลไอ้เฟอร์นิเจอร์นะครับเก้าอี้โต๊ะเตียงนะครับที่ทำจากไม้ชนิดนี้ไม้ฮวงหัวลี่นี่เองรู้ไหมว่าชิ้นหนึ่งเป็นหลักร้อยล้านบาทเลยนะครับถ้าเป็นของเก่าโบราณนะฮะของเก่าโบราณแล้วก็เป็นไม้ ฝีมือดีๆหน่อยนะครับแล้วก็มีอายุหน่อยมันจะแพงมากแต่ถ้า ชิ้นใหม่ๆอาจจะประมาณ ห้าแสน ถึงหนึ่งล้านบาทต่อชิ้นนะฮะเก้าอี้ตัวละ ห้าแสน ผมพาไปดูมาแล้วนะครับพาไปดูมาแล้วอยู่ใน YouTube นะฮะให้ติดตามช่อง YouTube ของคุณโต้งไผ่ยักษ์ก็ได้นะครับมันจะมีคลิปให้ท่านดูว่าผมไปดูแลเกษตรกรทั้งทั่วทั้งประเทศไทยแล้วก็ส่งเสริมให้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยทั่วทั้งประเทศไทย อ่าตอนนี้ก็ปลูกกันทุกจังหวัดแล้วจริงๆนะฮะทุกจังหวัด
ครับผม
วันนี้เราเราตามมาเกือบทุกจังหวัดแล้วนะฮะวันนี้สี่ สี่ สี่จังหวัดเลยนะฮะตั้งแต่อุบลราชธานีนะครับอำนาจเจริญยโสธรจนตอนนี้อยู่ที่ร้อยเอ็ดนะฮะอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดครับ
ไม้ราคาแพงนะครับเราสามารถปลูกได้มูลค่าเพิ่มสูงๆเราสามารถปลูกได้นะครับถ้าท่านคิด มีบ้านอยู่แล้วนะครับถ้าท่านคิดจะไปซื้อไม้ใหญ่มาปลูกเพื่อจะบังร่มเงานะครับอย่างหูกระจงนะครับหรือไม้อินทนินหรือไม้ชนิดอื่นไม้ป่าอื่นที่ได้ร่มเงาเฉยๆแต่ไม่ได้เงินนะ ผมแนะนำครับ ตัวนี้ไม้ฮวงหัวลี่ปลูกได้ทั้งร่มเงานะครับบางบ้านได้ทั้งร่มเงาบางแดดบางฝนเรียบร้อยยังได้ตังค์อีกนะฮะ
ครับ
สิบปีหลังจากปลูกไปมูลค่าต้นหนึ่งก็สองสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นก็แล้วแต่ว่าราคาณวันนั้นมันเป็นเท่าไหร่แต่ที่แน่ๆนะครับในจีนที่ผมพาไปดูแล้วนะฮะในจีนในไหหลำที่ผมพาไปดูปลูกรอบบ้านนะครับสิบต้น ปลูกมาสิบห้าปีนะครับสิบห้าปีปลูกรอบบ้าน สิบต้นขายได้เงินแปดล้านบาทนะครับสิบต้นก็คือปลูกรอบๆบ้านเพื่อให้ได้ร่มเงาแต่ผลผลผลตอบแทน ผลพลอยได้นะครับก็คือเราได้ตังค์ด้วยได้ตังค์เยอะด้วยได้ร่มเงานะครับร่มเย็นอันนี้ฝากไว้นะครับให้คิดว่า ไหนๆจะปลูกแล้วนะครับรอบบ้านไหนๆจะปลูกแล้วก็ปลูกไม้ที่มีค่ามีราคาดีกว่านะครับเป็นไม้มงคลด้วยนะฮะเสริม เสริมดวงเสริมอะไรนะครับไม้พยุงชื่อมันก็ดีอยู่แล้วนะแล้วคนจีนก็มีความเชื่อเดียวกันคนเวียดนามก็มีความเชื่อเดียวกันว่าไม้พยุงเนี่ยฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นไม้มงคลเช่นกัน
ครับ
คนไทยก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้นกราบขอบคุณมากครับท่านเดชณรงค์นะครับที่กรุณาให้เรามา เรียนรู้นะครับมาเรียนรู้มาดูมาถ่ายทำนะครับ
ยินดีตลอดเวลาครับ
ครับก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรเมื่อกี้นะฮะ
ครับ คราวก่อน ท่านดรเจษฎาก็มาครับ
ครับผม ครับ ก็ดรเจษฎาก็อยู่ในบริษัทหงมู่เดียวกันฮะ
ครับ
ตามเป็นทีมงานของบริษัทหงมู่เหมือนกันครับ
ครับ
อ่าก็ ฝากไว้นะครับเกษตรกรทางบ้าน สนใจสอบถามท่านเดชณรงค์ได้เลยผู้ผู้ปลูกจริงนะครับ
อันนี้เรา ระบบวาล์วครับวาล์วน้ำเวลาเราไม่ต้องหิ้วน้ำรถเปิดวาล์วใส่เลย
ครับ เปิดวาล์ว
ละห้านาทีเราก็ปิดสิบนาทีเราก็ปิด
ครับ
แล้วแต่เราจะตั้งเวลา
ครับผม
ไม่ต้องหิ้วให้มันเหนื่อย
ครับ ครับก็ปุ๋ย
ถ้าถ้าพูดถึงว่ามีน้ำนะครับสะดวกน้ำครับ
เน้นปุ๋ยน้ำนะครับมันจะโตเร็วแบบนี้
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ